สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมื้อนี้บ่เต็มที่ปานใดเนาะค่ะยายไพบ่สบายมากเลยเนาะพี่น้องเนาะทั้งเจ็บคอทั้งแสบตาเนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห่างไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางนี้เป็นแนวทางคนไทยหัวใจสิงห์ว่าสั่นชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะยายไพบอกว่านี่ชื่อเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นให้มางวดนี้8ธันวาว่าสั่นเด่น5กับ6เนาะค่ะเนาะใครชอบก็จวดจ้าดไปเด่น5และ6 2ตัวแคปหน้าจอ3ตัวแคปหน้าจอสำหรับแนวทางคนไทยหัวใจสิงห์เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยอาจจะได้บ่ทุกสำนักบ่ทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้บ่เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยสำบายปานใดพี่น้องจ้า ที่จริงถ้าบ่ยากนำพี่น้องคันบ่อั่นว่าพี่น้องอั่นอยากได้นี่ยายไพบ่ลงให้แล้วยายไพนอนกินยานอนแล้วเนาะพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านต่อไปอันนี้แนวทางของเด็กตากเนาะค่ะเด็กตากบอกว่ามาเบิ่งค่ะตำราวันนี้เนาะเด่นแถวแรกอยู่ที่9089 49 29 19 80และ40แถวที่2อยู่ที่2 20 10 46 47 86 87 45และ85เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของอันเด็กตากเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยว่าซั่น งวดนี้ข้างล่างเพิ่นเด่นอยู่ที่0เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า1045ว่าซั่น10ตัวเดียวแข็งๆข้างล่าง35กับ45ว่าซั่น045แข็งๆพี่น้องมากระจวดจาดน้ำเพิ่นไปเลยเนาะค่ะ3545ว่าซั่น พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดปูเพิ่นบอกว่าสายรูด8ยังอยู่8อีหยังล่ะพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนันหมูมือว่านนี่มือนั่นแอดนันบ่ได้ให้ลาวเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ให้มาเนาะค่ะเพิ่นให้มาแต่ว่าเพิ่นลงสายยายไผเฝ้าเนาะพี่น้องก่อนเนาะ งวดนี้มาตามต่อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มา เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นชนอยู่ที่2กับ4ว่าซั่นเน้น27 29 47 49 67และ69มักตัวใดกระจวดสำหรับแนวทางของแอดนันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนๆเนาะเด่นบนล่างว่าซั่นพี่น้องจ้า เด่นบนลาวพัฒนาบ่พี่น้องหรือว่าเด่นบนลาวพัฒนาเนาะเด่นบนเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นเด่น8เนาะจ้ะงวดนี้บอกว่า2กับ3 2กับ3มาโตว่าซั่นพี่น้องเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ก็เด่นบนลาวพัฒนาคือกัน10เน้น10หน่วยว่าซั่นงวดที่แล้ว1 เด่นบนงวดที่แล้ว1มา4 1มาหลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้0กับ1ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดเพนแพนเนาะค่ะเนาะมักกะว่ากันไปตามสูตรเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่ง3ตัวเพิ่นเนาะ มาเบิ่ง3ตัวเพิ่นงวดนี้เด่นที่2ว่าสั่น เอาพี่น้องแคปหน้าจอเลย2ตัวเพิ่นมี31 21 20 22 30 11และกะ10เนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องมักก็ค่อยจวดจัดแอดพันบ้านได้มาเนาะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนเนาะแอดการ์ตูนเพิ่นบอกว่า2ตัวมาตัวมาได้บนล่างงวดที่แล้วมา4เนาะจ้ะวันนี้2กับ4เหมือนเดิมตัวใดจะมาว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มมี2ตัวและ3ตัวและ4ตัวแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะพี่น้องเนาะยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มักก็ค่อยจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อค่อยพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยย้อเนาะค่ะเนาะบ่าวไทยย้อให้มามื้อนี้เด่นที่สุดคือ24เนาะจ้ะ2 2 2 2 4 2 6ข้างบนเด่นอยู่ที่หาได้พี่น้องเพิ่นฟันหาบน52 53 4 252 253 452 453เนาะจ้ะแล้วก็652 653เน้นที่สุดคือ52กับ53สำหรับแนวทางของ บ่าวไทยญ้อเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นงวดที่แล้วอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นก็เข้าเนาะเพิ่นเข้านะเพิ่นน่าจะเข้า 41บ่พี่น้องเอามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่2 2 3 2 4 2 5 2 6และ27 24 25 4 2 5สำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักก็ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์แว่นเนาะแอดแว่นเราให้มาเราบอกว่าเด่นอยู่ที่6ว่าซั่นมื้อนี้เน้นที่สุดคือ6 6 3จัด62 2 6 3อุ้ยแอดมื้อนี้เพิ่นให้มาหน่อยพี่น้องท่านเข่าก็จวดคักอีหลีได้ของเพิ่นน่ะเพราะมื้อนี้เพิ่นเน้นมาหน่อยมากเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปูเนาะแอดปูบอกว่าวันนี้ว่าซั่น 4ตัวแตกแน่นอนเลยว่าซั่น2898ว่าซั่นเด่น28กับ98เนาะจ้ะหลุด8ยาวๆไปเลยว่าซั่น2899 898ว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดปูเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยายไพก็สิบ่ค่อยได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเจ็บคอแห้งค่ะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าวิ่งรูด4กับ2ว่าซั่นงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องยายไพเจ็บคอแห้งอีหลีเนาะ ทั้งเป็นน้ำมูกทั้งเจ็บคอเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางนี่บอกพี่น้องถามหาแอดฟอร์ดแอดฟอร์ดยายไพ่สิว่าซ้ายเพิ่นยายไพ่บ่เห็นชื่อเพิ่นเนาะเห็นแต่ว่าใบแดงเพิ่นซั่นยายไพ่ก็สิว่าเลขใบแดงว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่า12 17 18 19 178 928ว่าซั่นสำหรับแนวทางเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมีเนาะแอดมีว่ามื้อนี้ฟัน6เน้นๆไปโหลดว่าซั่น60 64 66 69 04 09 49เนาะจ้ะแล้วก็มาดูค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า064 464 960 049ว่าซั่นพี่น้องจ้าเน้นๆ64 66 69 49 469สำหรับแนวทางของแอดมีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพศรีเองมื้อนี้ยายไพศรีมาแปลกพี่น้องคะเข้าเจ้าเด่น8ยายไพศรีเด่น5เด่น5รอง6เนาะพี่น้องเนาะ ยายไพศรีบอกว่า56 59 51เลขตารางยายไพศรีสิมีตัวนี้พี่น้องเอาลองเอาไปจับวินเบิ่งเนาะค่ะเนาะมี1มี9มี3มี5มี6และมี2อันนี้คือเลขจับวินนะยายไพศรีเฮ็ดเด่นออกมาได้แบบนี้แต่ว่าคัดตัวเน้นออกมาคือ5เด่น5รอง6ลองเบิ่งค่ะพี่น้องเพราะว่างวดที่แล้วมายายไพศรีคัดตัวเด่นออกมาให้งวดที่แล้วเด่น1รอง8มาทั้ง1ทั้ง8เลยเนาะพี่น้องมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ มาตามตัวว่าสูตรยายไพศรีจะเข้าดีอันคันมันหลุดขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ายายไพก็ทำเต็มที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคอคนค้นสูตรเนาะค่ะเนาะคอคนค้นสูตรบางมือก็บ่ได้เอามาลงให้เพิ่นลงมาช้าเนาะจ้ะมื้อนี้เพิ่นลงเร็วแน่แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าแคปหน้าจอสำหรับแนวทางข้อค้นคนสูตรเลยเนาะค่ะเนาะ เก็บข้อบักคักพี่น้องค่ะคือน้ำลายก็ยากเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ นี่เป็นแนวทางของอัน เป็นแนวทางของ งวดที่แล้วเพิ่นเข้า86เนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่ออาจารย์เสน่ห์บอกว่าเด่นอยู่ที่9063157ว่าซั่นโอ้ยมีเลขเด่นยายไพนำดีใจอยู่เด้พี่น้อง มันต้องมีแหละเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็เด่นหลายคือกันแต่ว่ายายไพคัดออกมาให้แล้วเนาะค่ะ คันบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพอเจริญศิลป์บอกว่าเด่น2รอง3เนาะค่ะ52 72เน้นๆเลขติดบน293ว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางพอเจริญศิลป์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดไพบรรเลงเลขว่าซั่นหลักผ้าอันเพิ่นบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้วเด่น7หลุดว่าซั่นพี่น้องงวดนี้เด่น9เก้าอีหยังดีพี่น้องยายไพฟัน95ให้อยู่เด้อพี่น้องค่ะเอามากระจวดจาดให้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่างวดนี้เลขเด่นอยู่ที่0516ว่าซั่น506 516 05 15 06 16ยายไพก็ยังมีหมู่อยู่เนาะเด่น5รอง6เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ของเอหลาเอหลาบอกว่ามื้อนี้เด่น5เนาะจ้ะ0325 05 35 325 03กับ25สำหรับแนวทางของเอหลาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะแอดคุณชายว่าซั่นตำลาวมื้อนี้มาได้บนล่างว่าซั่น243เนาะจ้ะเด่น4กับ3เอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายสรุปแขนๆ97ตัวเดียวว่าซั่นพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะ ลุงนินบอกว่าชุดเต็มเด่น4กับ6 4 5 8 3 4 6 9 5 8ว่าซั่นเน้น58กับ48 4 4 6 9 8เป็นตัวรอง ถ้าเป็นเบิ้ลก็อยู่ที่ 4 4 6 6 8 8ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะ หนุ่มสุพรรณบอกว่าเด่น4กับหาโอ้ยยายไพมีหมู่แล้วเด่น4กับหา 4 4 4 5 และ 55 หนุ่มสุพรรณ8/12/66 ถืองวด เพิ่นก็มีหลุดมีเข่าคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายตำลาวว่าซั่นเด่นอยู่ที่ 3895ว่าซั่น95 3897เนาะค่ะเน้นๆหนักๆไป95ยายไพก็ว่า95เนาะเพราะว่าผู้อื่นก็จะเอาให้เก้ามาเลยยายไพเด่น5ก็เลยเว้าไปจั่งซี้ล่ะเว้าไปตามที่ความคิดเห็นว่าเด่นตัวใดมาแรงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของพี่ตูน พี่ตูนบอกว่ามื้อนี้ตำลาวแลน1แน่นอนว่าซั่นเอาสำหรับเลขวิ่งพี่ตูนเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดน้ำค้างเนาะ แอดน้ำค้างว่าเด่น0กับ6 706 406 740 746เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 06 04 07 64 67 74ว่าซั่น4ตัวอยู่ที่7406เนาะค่ะพี่น้อง ตากะสิปิดเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งอ่านเลขทั้งตาสิปิดอ่านหลงอ่านลืมก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเกษตรนายาหรือว่าหนุ่มราชเทวีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าลาง 21 22 82 42 32เนาะค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าทิศท่าตะโกว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่น1กับ5เนาะจ้ะ4 14 15 17 19 52 53 54และ58มักตัวใดก็จวดจาดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องหน่อยค้อนหวันเนาะค่ะเนาะเด่นบนล่างอย่าลืมกลับนำเด้อว่าซั่น แคปหน้าจอชุดเต็มเลยทั้ง3ตัวและ2ตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยเนาะ แอดสมัยบอกว่าจังซี่ล่ะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นให้มา41 42 12เนาะจ้ะ เน้น85 82 285เนาะจ้ะกัน45 48และ 81เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของละออนเหนือเนาะ ละออนเหนือบอกว่าข้างล่าง 65 68 85 15 05 06 48เนาะจ้ะ ข้างเทิง 35 32 25 42 43 45 22 3 835ว่าซั่นสำหรับแนวทางละอ่อนเหนือเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะ แอดรัชนกบอกว่ามื้อนี้รูด8แขนๆ48กับ18เนาะค่ะ81 48เนี่ยประมาณนี้แหละพี่น้อง3ตัว74 784 879และ79เนาะค่ะ ข้างล่าง79ข้างบน79ข้างล่าง48กับ18เนาะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ เอามื้อนี้แอดรัชนกเรามาหน่อยเด้พี่น้อง ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะค่ะ มาก็ค่อยจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำหน่อย แอดบักหำหน่อยกับ8คือกันพี่น้องค่ะ80 85 89ว่าชุดวิน05 89เอามาจับวินใส่8ได้เนาะพี่น้องเนาะ80 85 88 89เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอดบักหำหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปอู้เสียงรถแล่นเร็ว ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะยายไพลืมลบออกเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าข้างเทิงวิ่งบนว่าซั่นพี่น้องจ้า วิ่งบนข้างเทิงวิ่งบนซั่นวิ่งบน0โอ้ยได้ยินเสียงรถแล้วไปทั่วทีบเลยยายไพเพิ่นบอกว่า80 00ว่าซั่นข้างล่างเด่น9 96 97และ98ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาชุดเต็มนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าจังซี่ล่ะลุงนินบอกว่า เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นรูด8เนาะค่ะ ลุงนินก็รูด8เด้พี่น้องบ่รู้ว่ายายไพแคปมาฮอดอันใดแล้วเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของละอ่อนเหนือเนาะละอ่อนเหนือให้มาละอ่อนเหนือบอกว่าเด่นอยู่ที่4กับ8ว่าซั่นชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของละอ่อนเหนือคันบ่ได้อันใดก็ไปตามที่เพจได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะ แอดไตฟ้าบอกว่ามื้อนี้เลขอยู่ที่24 26 27 46 และ 49สำหรับแนวทางแอดไต้ฟ้าเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนายเนาะ แอดนายบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเม็ดเดียวอยู่ที่3553ว่าซั่น553 335รูด3ว่าซั่นพี่น้องคันรูด3ก็จับใส่หายายไผตีเข้ากูเจ้าของก็อยู่ที่35คือเพิ่นว่านั่น835พี่น้องจ๋าจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของSKE เนาะ เด่นบนล่างเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 1938 เนาะค่ะ 1938 เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่ บนล่างตำลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่0กับ1ว่าซั่นเน้น07กับ17ว่าซั่นพี่น้องแนวทางอาจารย์ท่านนี้ผู้ใดก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า บ่แม่นสุดแล้วบ่พี่น้อง อ่ะ แนวทางของแอด KE เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ 7 และ 6 สูตรนี้เข้าดีเด้พี่น้อง สูตรนี้เข้าดีจริงเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอด KE เนาะค่ะเนาะ มักก็ค่อยจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สุดอีหลีล่ะพี่น้อง เอาท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า